อ่า คือจริงๆตัวอย่างเกมมันดูเบาบางสบายๆแต่พอเข้ามาในเกมแล้วมันดูหนักหน่วงจังเลยสวัสดีครับทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Endling นะครับผม เกมนี้ตะกี้ไปเห็นมาใน stream นะครับ พูดถึงเราที่เป็นแม่หมาจิ้งจอกตัวสุดท้ายของโลกนะครับ เราต้องหาทางเลี้ยงลูกนะครับหมาจิ้งจอกสามตัวให้รอดจากโลกที่กำลังล่มสลายนะครับ ถ้ามองดีๆผมไม่แน่ใจว่าเนี่ยคือลูกหมาจิ้งจอกที่อยู่ในท้องหรือเปล่า เห็นปาก เห็นขา เห็นหางน้อยๆอ่ะลองกดเล่นดูครับ สาม สอง หนึ่ง ใช่ไหมลูกหมาจิ้งจอกใช่ปะอยู่ในท้องโอ้กำลังอ้วนฉุเลย โอโอเคครับที่แน่คือภาพสวยใช่ครับกด space ในการ interact คือผมเท่าที่ผมเห็นนะครับทำให้ผมนึกถึงเหตุการณ์น่าจะเป็นไฟป่าที่ออสเตรเลียปะครับที่บอกว่าทำให้สัตว์ป่านะครับตายไปหลายล้านชีวิตเลยครับอาจจะเป็นลักษณะนั้นนะครับแต่น่าจะเป็นสเกลที่ใหญ่กว่านั้นเพราะว่าเราคือแม่หมาจิ้งจอกตัวสุดท้ายของโลกใบนี้เลยนะครับซึ่งลูกในท้องของเรานะครับผมก็น่าจะเป็น เอ่อเผ่าพันธุ์นะครับสุดท้ายของเราที่จะเหลือเหลืออยู่นะครับลักษณะนั้น ซึ่งเกมมาภาพสวยครับไม่ใช่เกมผีเราอาจจะไม่ปั่นไม่โปกมากนะครับเว้ยเกือบทับหัว กด spacebar ย้ำๆเพื่อทำการขุดรู อ๋อหมาจิ้งจอกกันเป็นสายขุดนะถ้าจำไม่ผิด ถือว่าเรามาเสพงาน art งานศิลป์งานเพลงนะครับแล้วก็มาดูสะท้อนนะครับผมถึงธรรมชาตินะครับที่เลวร้ายกำลังเกิดขึ้นนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าไฟป่าเกิดจากมนุษย์หรือว่าเกิดจากธรรมชาตินะครับหวังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะไม่ได้มาจากมนุษย์นะนะครับมีหอประภาคารอยู่ด้วยกระต่ายตัวน้อยเมื่อกี้มูสนะครับวิ่งด้วยไม่รู้ว่ารอดหรือเปล่า ที่นี่ชื่อว่า ไอตันเนเชอรัลเป็นอุทยานแห่งชาตินะครับ โอเคอุทยานแห่งชาติ คงจะมีพวกคงจะไม่ใช่มีพวกจิโกมา โอ้ไปต่อไม่ได้ฮะ ไปต่อไม่ได้ต้องย้อนกลับครับ ได้ใช่ปะต้องย้อนกลับปะ แต่ว่าทางมันตันนะ อ๋อตรงนี้ขึ้นได้อ่าโอเค ค่อยๆไปนะครับวันนี้จะสงบเสงี่ยมเจียมตัวนะครับไม่ปั่นแล้วกัน ให้เกมมันสะท้อนนะครับเพราะเกมมันดูดี spacebar เพื่อปีน ต้องกดอะไรกดค้างเหรอ อ๋อกดค้างเวลาปีนระนาบทรงนี้ให้กดค้างโอเค หมาจิ้งจอกนี่มันจะมีความเหมือนหมาผสมแมวนะครับจะเป็นหมาที่โลดโผนปีนป่ายได้ โอ้งานดนตรีทำดีนะเนี่ย โอ้ หน้าผา อุ้ยมูดมูดติดไฟ อ้ายโดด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  ตายปะ ไม่รอดแต่เรารอดครับอ๋อให้กดค้างกูก็รัวยิกเลยอ๋อถ้าเกิดอย่างนั้นคือให้กดค้างอ่าเข้าใจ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 อุ้ยตายปะวะน่ะเมื่อกี้ตอนหลบมูสผมกดไม่ทันอ่ะ อุ้ยเจ็บเลยอ่ะ อุ้ยเจ็บเลยอ่ะ เจ็บเชี่ยสะท้อนจิตใจไม่นะ ไม่ดีเว้ย โอเค น่ากลัวกว่าเกม horror เยอะเลยนะครับแบบนี้ ถ้าเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอนะครับ กับทุกสิ่งทุกอย่างในโลกที่มันใหญ่กว่าเราหมดเลย เท่ากับว่าถ้าเกิดมี action พยายามกดค้างไว้มากกว่ากดยิกๆนะ อ่ะลองให้รู้ลองให้รู้ลองให้รู้ วิ่งไม่ได้นะครับขาเจ็บ ว่าแต่เสาเบอร์สามคืออะไรอะครับ โอเค บอกว่าลูกในท้องจะไม่เป็นไรนะครับ ในตัวอย่างเกมลูกมีสามตัว ถ้าไปถึงปลายทางลูกหดไปไม่ครบจำนวนนี่ผมมันจะเกิดบาดแผลทางใจมากเลยนะ Keep out มีไฟฟ้าปะวะ กูว่ามี <laughs> มาทางนี้ก่อนดีกว่า น่าจะขึ้นได้ มันไม่มี action โชว์แล้วนะครับว่าตัวไหนขึ้นได้ขึ้นไม่ได้ ขึ้นอยู่กับการสำรวจเองแล้วโอ้ เว้ย กดค้างไว้ โอ้มี cutscene ด้วย โอ้เห็นเป็นนมขึ้นแล้วนะครับแสดงว่าพร้อมจะคลอดลูกแล้ว ร้องไห้ด้วย เอาเมาส์ออกไป อ๋อคลอดลูกเหรอ อ๋อหมาน้อยออกมาแล้ว สามครบสี่เหรอเฮ้ยในตัวอย่างผมเห็นแค่สามนะ อุ้ยลูกงอก เพราะการกระแทกครับ ฮะ ให้เลือกเหรอ เลือกทำไมอ่ะโอเคงั้นผมคิดว่า น้องคนนี้เป็นแบบนี้คนนี้สีเข้มคนนี้สีขาวคนนี้สี มันจะเป็นสีโอ้ใส่ใส่ถุงเท้าใส่ถุงเท้า accept โอเค อ้าวเชี่ย อ๋อให้เราเลือกเหรอว่าจะเป็นตัวไหนเหรอไม่ได้ว่าให้เปลี่ยนสีทั้งหมดเหรอ เอาไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจจะเลือกตัวนี้เชี่ย โชคชะตานำทาง เป็นตัวที่ตั้ง <laughs> ตั้งใจเลือกน้อยสุดเลยในบรรดาสามตัว สามตัวแรกตั้งใจเลือกอย่างดีเลยไอตัวนี้สีมันสีมันเกินเลือกหยาบๆแต่ก็นั่นแหละ ไฟป่านะครับ Endling นะครับ เป็น demo นะครับใช่กด Space Bar ในการลุก หรือฉันต้องเป็นลูกหรือฉันต้องเป็นตัวไหน คืนที่หนึ่งอ๋อโอเค สรุปคือเราเป็นโอ้ตัวผอมแล้วครับสลิมแล้ววิ่งได้แล้วคงต้องไปออกตามหาอาหารละมั้งเอาอาหารมาให้ลูกน้อยนะครับผมคับนี่หมายถึงลูกหมาใช่ไหมครับ นั่นน่าจะเป็นโรงไฟฟ้านะครับ กด Space ในการ interact มีระบบ stealth หลบ หลบจากสักสิ่งนะครับ แสดงว่าและสีเขียวคืออะไรวะ ด้านซ้ายล่าง กด C เพื่อทำการดมหาร่องรอยของเหยื่อ เป็นเส้นสีเขียว อ๋อ โอเค เส้นไปทางนู้นนะครับ อ่า เส้นสีเขียวมาทางนี้ ดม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  โอเค น่าจะเป็นเสียงกระต่ายหรือเปล่านะ โอเค แล้วก็มาทางนี้ว่าระบบเกมน่ารักนะเนี่ย เดินตามกลิ่นต่อไปลงน้ำเล็กน้อย จะมีตัวเข้มาจัดขาเราไหมนะ นั่นปลาเหรอ กด control ในการ sneak เข้าไป เพื่อแอบจับปลาอย่างนี้ละมั้ง ปุ๊บ อ๋อ ถ้ากระโดดจิกหัวครับ อันเป็น signature อ่า หมาจิ้งจอกชอบกระโดดท่านี้นะครับ จำได้อยู่ ตรงน้ำตื้นก็เดิน ตรงน้ำลึกก็ว่าย โอ้ detail ดีแล้วเนี่ย เกมนี้เกมเต็มมาน่าสนับสนุนนะครับ แต่ต้องดูก่อนว่ามัน มันอบอุ่นหัวใจจริงไหม เกมแนวในภาพชอบอุ่นหัวใจ แต่ว่าตอนสุดท้ายเนี่ย สิ่งที่ต้องแลกมามันมักจะเป็นอะไรที่บีบคั้นนะครับ ถ้าเกิดเราหาอาหารไม่ได้ไม่ครบจะเป็นยังไง แค่คิดก็เจ็บปวดแล้วใช่ไหมจ๊ะลูกรัก อ่า เอา เอาปลามาให้ ปลามาจากบึงที่เป็นน้ำสีเขียวๆด้วย อิ่มขึ้นมาหน่อย แต่ยังไม่พอ และไอ้นี่มันนั่งแบบโคตรเข้มเลยอะตัวที่เราเลือกไว้ทางนั้นก็โอเคครับ ค่อยๆไป แล้วก็ระหว่างวิ่งก็สามารถดมได้ใช่ไหม ยังไม่เจอกลิ่นนะครับ ยังไม่เจออาหาร ยังไม่เจอกลิ่นเลยเว้ย โอ้อ๋อกลิ่นทางนี้ ถ้าเกิดขึ้นสีเขียวขึ้นมาแสดงว่าจะมีจะมีกลิ่นอาหาร ลงไปทางนู้น โอเค โอเค sneak ไป แล้วก็จิ้มหัวแบบนี้ จุ้ม ได้ อากลับบ้านกัน เท่ากับว่าต้องมีอาหารให้ลูกๆทุกคืนนะครับ ก็ถือว่าน่ารักดี น่ารักดี แต่อย่างที่เห็นมนุษย์อยู่มนุษย์ดูไม่ได้กระทบเลยนะครับ ไฟฟ้าก็ยังใช้ได้เหมือนเดิม แต่สิ่งมีชีวิตเล็กๆอย่างหมาจิ้งจอกไม่รู้จะเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ ไฟไหม้ทีนึงแล้วก็ต้องเลี้ยงลูกสี่ตัวเนี่ย เรื่องใหญ่อะเนี่ย ลูกแทบแตกเลยครับสำหรับหมาจิ้งจอก งั้นเท่ากับว่าต่อไปตัวไหนจะลุกเอ่ย อ่า ไอตัวนี้นี่เขาเลือกมาเป็นอย่างดี ท่าทางจะเป็นลูกรักนะเนี่ย อย่าออกไปนะ อย่าออกไปนะ It's a trap ฉันเลือกแกมาเป็นอย่างดีตัวสุดท้าย น่ารักด้วย มาคือกับดักอย่าออกไป หยุดนะ หยุด อย่าเชียว It's a trap โอ้ยน่ารักชะมัด ใจกำลังละลาย เดินยังไม่แข็งเลยครับ มีถุงเท้าด้วย เออ ไม่นะ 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 อย่าทำร้ายจิตใจฉันเกินไปนะ คืนที่สาม ต้องตามหาเบาะแสสินะ กด C เพื่อดมกลิ่นใกล้ๆ เบาะแสในการตามลูกไป โอ้เห็นภาพนี้เลยอ่ะใครสักคนมาจับลูกเราไปต้องหาเบาะแสครบทั้งสามส่วน โอ้อุ้ยอุ้ย งานอาร์ตดีมาก งานดีมากงานดีมากเล่นด้วยมือข้างเดียวได้เลยเนี่ยอีกจุดนี้อยู่ตรงนี้ อุ้ยจับใส่กรงลูกเราสู้ด้วยไอ้หนู กัดมือมาเลย ดมกลิ่นอีกอยู่ไหน อยู่ไหน ลูกกูอยู่ไหน คัมอนตามหาโอ๊ะกรงอยู่นี่ สามส่วน โยนลงเรือไปขึ้นเรือไปแล้วเหรอ ตามยังไงอะ ล่องลอยจบลงที่ตรงนี้ หาอาหารเพื่อลูกที่เหลือ เชี่ย ไม่นะ ฉันบอกแล้วไอ้เกมภาพน่ารักแบบนี้มันต้องเล่นอย่างเงี้ยแหละ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เนี่ยไม่มีไม่มีกลิ่นอาหารเลย เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเรืออยู่โน่นป่ะน่ะนั่นใช่เรือป่ะน่ะฉันจะพาลูกฉันกลับมาในคืนนี้เนี่ยแหละ เอ๊ะไม่เห็นคนตรงโน้นด้วยสุดทาง โอ้โอ้โอ้ตรงตรงนี้เหมือนจะมีพุ่มพุ่มเบอร์รี่ อาหารป่ะโอ้เหมือนจะมีอาหารมีอาหารมีอาหารโอเคกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนเดี๋ยวต้องหาอาหารเลี้ยงลูกตัวอื่นๆก่อนแล้วค่อยหาเบาะแสไปตามหาลูกที่หายไปแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะตามหาหนึ่งแต่ว่ากลายเป็นว่าที่เหลือจะไม่รอดกันไปหมด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตามหาต่อเดี๋ยวไปตามหาต่อ ยังไม่สุดเส้นฮะ เอาแต่ว่าตุ๊กตากบอยู่ในนี้แล้วฮะต้องไปลุยต่อเฮ้ย ตัวที่สองเหรอ อะ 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 ออกมาเล่นกันแล้วฮะ นี่ลูกหนึ่งลูกสองลูกสาม โอ้โตแล้ว นี่นี่เองสามตัวที่เห็นในตัวอย่างเกม แล้วตัวที่สี่อ่ะฉันตั้งใจเลือกแกมามากเลยนะ แต่แกก็น่ารักให้อภัยแล้วกัน ได้อยู่ครับ กด Q ในการเพชรยัว นี่ไง เล่นกับลูกๆ กด Q เหรอ อ่า สามารถแสดงว่าลูกๆสามารถเดินตามได้แล้วสินะ อ๋อ โอเค นับหนึ่งตรงนี้ตามมากันเป้าหนูๆ เฮ้ย มามามาอูขาสั้นกันยกใหญ่เลย นี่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 ว่าไงน้องขาว นอนหงายด้วย ได้เวลาตามหา โอ้เบาะแสของลูกมาแล้วนี่นะ สีชมพูมาละ ตามหาเบาะแสต่อไป ตามมาเลยไปตามหาพี่ชายของพวกเจ้ากัน ไม่รู้ว่าเป็นเพศอะไรแต่น่าจะเป็นพี่ชาย เขาเรียกว่าลูกคนโตมักจะเป็นตัวเดินเรื่องหลัก เฮ้ย เดินกันมาดีๆนะไอ้หนู เดินกันมาแถวแถวตอนเลขหนึ่งแถวตอนเลขหนึ่งแถวตอนเลขหนึ่ง มาทางนี้ โอ้มีกลิ่นอาหารด้วย มีกลิ่นอาหาร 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 กด Control เพื่อ crouch ไม่ทำให้นกฮูกตื่น มีโดรนอยู่ตรงโน้นด้วยแฮะ เฮ้ย แถวตอนเลขหนึ่งแถวตอนเลขหนึ่งแถวตอนเลขหนึ่งเดี๋ยวนกฮูกมันตื่น แล้วก็เจอหนูตรงโน้น อย่า detect เรา อย่า detect เรา โอเค เราเจอกระรอกน้อยอยู่ตรงโน้นกระต่ายสักอย่างหนึ่ง ฉันจะจับแกแล้วนะแบบนี้เลย กด F เพื่อให้อาหารลูกๆ นี่เนี่ย กินซะ อืม ดีขึ้นดีขึ้นที่สำคัญ ฉันเห็นว่านั่นเหมือนกับดัก ซึ่งถ้าฉัน disarm มันไม่ได้ ได้แค่กระโดดข้ามเดี๋ยวลูกกูโดน อย่าเพิ่งเชียวให้ลูกขาแข็งก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับ ไป ว่าแต่ตัวจิ้งจอกตัวแม่นี่ โอ้กินอาหาร กินอาหารอยู่ใน เอ๊ะเสียงใครเดินน่ะ เสียงใครเดินวะ หลบ เริ่มไกลออกไปแล้วมั้ง มาตรงนี้ก่อน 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 มากินข้าว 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 กินเบอร์รี่ก่อน ค่อยๆสักไอ้นี่ไปนะครับ ผมยังไม่รู้ผมเจออะไรอยู่ แต่เสียงเดินมันเสียงมนุษย์เลยไม่กินอาหารอยู่ทางโน้น หรือว่าไม่ใช่มนุษย์ว่ะโอ้ อะไรอะตุ่นตัวใหญ่เหรอ มันคืออะไรก็ไม่รู้ครับเว้ยอย่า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 ทำเราอย่าทำเราอย่าทำเรา เป็นอะไรอะหมูเหรอหรือลูกหมีและคูนเหรอ มันคืออะไรไม่รู้ครับ แต่เหมือนจะเป็นอาหารเย้ยอย่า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 ไม่สู้คนไม่สู้คนไม่สู้คน โอเค กลิ่นอาหารตอนนั้นเดี๋ยวขากลับค่อยมาแล้วกันไปตามหาเรื่องของกลิ่นสีชมพูก่อนนะครับ นั่นไง เห็นแล้วสีชมพูตรงโน้นอยู่กับไอ้กล่อง Nice ending you should return shelter for safety โอเค โอเค กลับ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 กลางคืนหมดแล้ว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 ได้เวลากลับบ้านแล้วช็อปไม่พอแล้ว เดี๋ยวไปช่วย ไปช่วยไอ้นั่นนะ เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ เฮ้ย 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 มีอะไร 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 เชี่ยอย่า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 นี่เนี่ย ต่อสู้ มันจะกินลูกเรา เวนลูกเจ็บเลย เจ็บเลย I'm sorry คาบเลย อ๋อ ถ้าเกิด ถ้าเกิดเจ็บต้องคาบเหรอ โอ้ย ไม่นะ กลับบ้าน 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 คืนนี้ได้แค่นี้ คืนนี้ได้แค่นี้ กลับบ้านก่อน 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 ได้อยู่นะครับคืนนี้เริ่มตัวโตขึ้นนะครับ คาซีหนึ่งแล้วโอ้ ถล่มเหรออยู่ไม่ได้แล้วเหรอ คืนที่ห้า เหมือนจะมีแสงสักอย่างด้วย เราควรจะไปทำภารกิจเรื่องลูกก่อนนะครับเฮ้ย เฮ้ยอย่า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 กูสู้คนนะ ทำไงอะทำไงดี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 อะ stealth ไปก่อนนะครับ เหมือนจะเป็นคนพยายามมาจับเรานะครับ โอเคต้องรีบทำเวลานะครับคืนคืนหนึ่งมันสั้นมากไปรีบไปต่อมา เรื่องกินเรื่องลองได้เวลาไปช่วยไอ้นั่นก่อนโอ้มีมุมมองเพิ่มเติม ต้องกดปุ่มไหนนะกด C โอเคมีทำการขายให้กับคนตกปลาเหรอเป็นหนุ่มตัวสูงเลยฮะเพื่อแลกกับยาเหรอ ไม่แน่ใจนะ ไปต่อ ไปต่อ ถ้าหาอาหารไม่ได้น่าจะหยาบโลนน่าดูเลย ดม เหมือนจะปิดดีลไม่ลงตัวนะครับ ทำการเซโนไป โอเคต้องหาอาหารเพิ่มเติม และอีกจุดหนึ่งอยู่ตรงโน้น เวลาขุดต้องกดรัวๆแล้วลูกๆก็มุดตามเข้าไป มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วถ้าเซโนถ้าเซโนแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ แค่รู้ว่าเคยเจอกันเฉยๆ แต่ไอ้เจ้านี่ก็แอบมาขโมยยา ของชายคนนี้ไปเหรอ งั้นแสดงว่าอาจจะไม่ใช่คนเลวนะสิ ไม่มีอาหารอะไรจริงๆใช่ป่ะโอ้มีอาหาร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  แถวแถวนี้ฉันได้กินอาหาร เว้ย หรือว่านายจะไม่ใช่คนเลวอ่ะแต่ท่าทางนายดูคนเลวอะจัดเลยนะ ฮ่า คนเลวนี่นา สารเลว โอ้ยเจ็บอ๋อถ้าเกิดเราสู้จะสู้จะเจ็บด้วยเหรอเอาเชียไม่รู้ เจ็บวิ่งไม่ออก หยาบละ อาเชียเอ้ยจะกลับทันไหมเนี่ยเชียเอ้ยตึงเปรี้ยเลยตึงเปรี้ยเลยเอาวิ่งได้หน่อยละครับอาการดีขึ้นวิ่งได้หน่อยละ เชียอย่านะอย่านะหมดเวลาแล้วอย่านะไอ้อย่าแตกฝูงลูกอย่าแตกฝูงมานี่มามานี่มากูพาวิ่งเลยมานี่ come on จำได้จำได้ว่าทางนี้เหมือนมันจะมี ฮึบว้ายไอ้เชยจะมาได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยอย่าเจ็บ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 โอ้ยเจ็บอ้าย อ้า เจ็บหนักเจ้ยลูกจ๋า กลับบ้านกลับบ้านกลับมันจะจับกูแล้วกลับบ้าน อ่าอย่านะ โอ้ยลูกล่วงอ่ะ อ่า กูว่าแล้วเกมน่ารักน่ารักแบบเนี้ย อุ้ยขึ้นหัวกะโหลกเลยโคตรเร็วเลยเกมเชี่ยนี่เกมมัน save ตรงไหน เกมมัน save ตรงไหน อยากรู้เกมมัน save อ่ะเกิดกด main menu ใช่ continue ได้ไหม continue มันจะเป็น continue ตรงไหนอ่ะ อ้าว re one เลยเหรอไม่แค่จะกดดูเฉยว่า save ตรงไหน กูก็ไม่ได้ตั้งใจจะย้อนไม่ได้อยากย้อน <laughs> กูทำเวลาก็ได้ทำเวลาทำอ้ายเมื่อกี้พลั้งมือเมื่อกี้พลั้งมือเมื่อกี้พลั้งมือจริงๆไม่ตั้งใจจะย้อนไม่ตั้งใจจะย้อนพลั้งมือจริงๆใช้วิชามารบ่อยจนคนไม่เชื่อแล้วเนี่ยแต่เมื่อกี้พลั้งมือจริงๆนะ เมื่อกี้พลั้งมือจริงๆผมว่าผมไปหาอาหารตรงจุดอื่นก่อนดีกว่าน่าจะพอมีมั้ง ถ้าเกิดหาอาหารได้ขากลับก็น่าจะปลอดภัย มีอาหารไหมแถวนี้ เดี๋ยวถือว่าวิ่งสำรวจไปก่อนนะครับเผื่อมีอาหาร ตรงสุดทางไม่รู้มีอะไรด้วย โอ้อาหารใช่ไหม เอาวาง โอ้มีเยอะด้วย วาง เป็นเศษอาหารเหรอ จุดสปอนอาหารเหรอไม่รู้คืออะไรทำไมให้เยอะจัง วิเยอะอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพิษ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 เจอถุงครอบหัว อ่าบทลงโทษ โดนถุงพลาสติกครอบหัว บทเรียนความโลภบทเรียนความโลภเราก็เห็นคุยได้กันนึกว่าคุยได้ไม่จำกัด แต่มันก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับของสัตว์นะครับที่บอกว่าเต่ามีหลอดที่มาในจมูกแล้วก็เห็นปลาโลมาหรือปลาสักอย่างที่มีไอ้นั่นนะครับผมติดอยู่ในคอ โดนพลาสติกติดคอ เราก็ได้รู้เลยว่ามันอยู่ยากขนาดไหน ต่อไปตรงจุดนี้จำได้ว่าจะมีคนอยู่ ถ้าเราระวังดีๆเหมือนจะมีอาหารอยู่นิดนึง ได้เวลาหาอาหารให้ลูกๆไอตัวสูงนั้นไม่อยู่ครับ ถ้าเราจับสัตว์ตัวนั้นได้ก็น่าจะดี โอเคฉันเห็นละฉันเห็นแกละฉันเห็นแกแล้ว ฉันเห็นแกแล้วแกจะเท่าไหนกันเชียวฮะไอตัวน้อย ในพุ่มหญ้าพุ่มต่อไปแกเสร็จฉันแน่ แกเสร็จฉันแน่ แกเสร็จฉัน นี่เนี่ยอย่ามาจับฉันนะอย่ามาจับฉันไป เพน เพนตรงนี้ปุ๊บมาลูกวางกิน โอเค อย่างน้อยฉันก็ได้สร้อยคอแฟนซีแล้วกันนะ ไม่เป็นไรตรงนี้เหมือนแม่เห็นเหมือนจะมีพุ่มเบอร์รี่อยู่ ขออภัยถ้าโลภ แต่ฉันต้องการมันมากๆกินแล้วเราจะเพ่นกันแล้ว โอเค โอ้อะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะ อาเหรอ ให้ลูกๆเล่นเหรอ คืออะไรตรงนี้ อ๋อ ถ้าเกิดรูเล็กจะให้ลูกหาอาหารให้ อ๋อ ก็กินกันสิลูกๆ โอเค ปล่อยลูกๆกินกันละ อ๋อ ถ้ารูเล็กน้อยต้องให้ลูกเป็นคนไอ้นี่ อ๋อ กินพวกไส้เดือน กินพวกหนอน สุดทางมีแค่นี้ โอ้ย ต้องสู้อ่ะ ต้องสู้อ่ะ ทางตัน เอาดิ จะอะไรก็มาบวก อืม กัด วิ่งฝ่าไปเลย วิ่งฝ่าไปเลย วิ่งฝ่าไป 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 โอเค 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 ได้ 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 ได้อยู่ อ่ะ แล้วเวลาวิ่งกลับ ของเราเจ็บแล้วมันจะรีเจนนะครับ แต่ว่าหมด หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวลูกน่าจะเริ่มหิวแล้ว ต้องกลับไปนอนแล้ว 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 หมดเวลาแล้ว จะถึงแล้ว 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 ตามมา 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 เร็ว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 มุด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  อ่านะ ได้สร้อยคอแฟนซีมาหน่อยนึง โอ้ถ้าเกิดไม่ได้กดข้ามลูกจะมี action ด้วยระหว่างตื่นมาดมดมเห่าเห่า ถ้าเกิดเรากดข้ามไปก็จะจบเลย คืนที่หก อ๋อออกมาแล้วครับตรงคอนึกว่าจะเป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นโทษแบบ permanent ใช่ไหมครับที่แบบ ต้องต้องโทษตลอดกาลตลอดไปโอ้เบาะแสเรื่องลูกมาอีกแล้วครับอ่ะได้เวลาไปตามสืบและเบาะแสเรื่องลูกของฉันและอาหารระหว่างทางเจออะไรก็แวะกินนะครับตรงนั้น เราวิ่งนำไปเลยไม่เป็นไรทำเวลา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 เอ๊ะปกติมันต้องลงนี่หว่า ทางนี้มีเบาะแสด้วยเหรอ ว่าลูกเราแรงดีว่ะเฮ้ เสียงอะไรกัน ถูกจับ อ่ะไอตัวนี้ที่มันต่อสู้กับเรานี่นะ เราช่วยนะเราเป็นพวกเดียวกันไอเชียนี่ เอาเป็นว่าเรา แบ และคูณเหรอไม่รู้ตัวอะไรอะครับเหมือนตุ่นขาสั้นๆไม่รู้ครับอาจจะเป็นลูกหมี ลูกหมีควาย ว่าแต่กิน โอเค ตรงสุดทางมันจะมีตะกร้าตะกร้าดักตะกร้าละโมบอยู่ไหละโมบ <laughs> ไหละโมบคุยปุ๊บได้สร้อยคอแฟชั่นเออแฟชั่น สุดทางมี something โรงไฟฟ้าถ่านหินเหรอครับตัดไม้มาทำไฟฟ้าโอ้โอ โซ่ คนตัดโซ่โอเค ตัว badger อ๋อ badger อ๋อ แต่ว่าลูกน้อยอยู่บนหลังเขานะครับ กำลังตามอยู่ว่าเขาจะเลี้ยงลูกเราดีนะที่แน่แถวนี้มีอาหารครับแต่ควรจะ stealth ไปดีกว่า โอ้โอภาพแหลก ไอ้นั่นมันเป็นคนนะครับคนเลี้ยงหมาด้วยเราสู้หมาไม่ได้ครับเราเป็นแค่หมาจิ้งจอกตัวน้อยๆ บวกกับลูกน้อยอีกสามตัว ยิงโดรนพัง ด้วยปืนไรเฟิล โอเคผมจะ stealth ไปยังไงดีวะไอ้เจ้านั่นมันจะเห็นเราไหมอะ stealth stealth เฮ้ยหมอบด้วยลูกหมอบด้วย หน้าตาเหมือนพิทบูเลยอะ มันเลี้ยงพิทบูเหรอ เฮ้ยเชี่ยเอ้ยโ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 อ้ย ไอ้เชี่ยโอ้โหตัดจบโคตรเร็วเลยเสียงขย้ำแบบกลับรู้เลยว่าคอขาดและนี่คือ endling นะครับทุกคน endling extinction is forever เกมมี demo ครับตอนนี้ไม่รู้ตัวเกมเต็มจะมาเมื่อไหร่นะครับแต่ดูทรงแล้วเป็นเกมที่ภาพสดใสงาน art ใช้ได้งานเสียงดีภาพสวยแต่ตัว core mechanic ของเกมจริงๆอ่ะมันไม่ได้แปลกใหม่แต่มันทำร้ายจิตใจ <laughs> นะครับผมมันทำร้ายจิตใจคือการที่เราแบบต้องเลี้ยงสักสิ่งอะไรพวกนี้เหมือนกันต้องแบ่งทรัพยากรเพื่อไปเจียดไปเลี้ยงสักสิ่งเป็นเรื่องปกติแต่เพียงแต่ว่ามันมีความสัมพันธ์แม่ลูกมีเรื่องของ puppy ลูกหมาครับอะไรพวกนี้ขึ้นมาซึ่งมันก็ เจ็บปวดนะครับนั่นแหละครับขอขอบคุณทุกคนมากๆที่ สนใจป้ายเหรอลูก endling endling เห็นไหม นอนละ ใครดูจบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีจ้า